พี่ศักดิ์เบาๆสิคะ
อืมเบาได้ไงจ๊ะพี่มันเครื่องเทอร์โบอยู่แล้ว โอ้ย แต่ว่าเมื่อกี้พี่เพิ่งจะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่เดี๋ยวฉันบิวให้ใหม่ฉันแอบอยู่ใต้เตียงตั้งนานอ่ะคราวนี้ถึงตาฉันบ้างนะพี่
อ่ะก็ได้จ้ะแต่ว่าเร็วๆนะเดี๋ยวบุ๋มเขาจะสงสัยอ่ะ
ได้เลยค่ะ
พี่ศักดิ์เบาๆสิคะ
อืมเบาได้ไงจ๊ะพี่มันเครื่องเทอร์โบอยู่แล้ว
โอ๊ย
อืม
พี่ศักดิ์อ่ะ
อืมอืม พี่ติดเทอร์โบ อืม
อื
อืม
มยอมแล้วโอ๊ยพี่ศักดิ์
เออ โอ้ย
อืม บุ๋มเหนื่อยจังเลยค่ะ ขอนอนพักแป๊บหนึ่งนะคะ
เออบุ๋มจ๊ะ พี่ว่าบุ๋ม ไปอาบน้ำเลยดีกว่า จะได้สดชื่นไง
อะไรกันคะพี่ศักดิ์
ก็ อ่า พี่จะได้ให้บุ๋มนอนยาวๆเลยไงหลับยาวไปเลยจ้ะ
ก็ได้ค่ะ
อืมจ้ะ บี บีออกมาเร็ว บี เอาเร็วเร็ว มามาเร็ว
โอ๊ย
เกือบไปแล้วไหมล่ะดีนะที่พี่พลิกสถานการณ์ทัน
พลิกสถานการณ์หมายถึงให้ฉันไปแอบอยู่ใต้เตียงฟังพี่สองคนมีความสุขกันงั้นเหรอคะ
แหมก็ถ้าพี่ไม่ทำอย่างเงี้ยเราสองคนอาจจะไม่รอดก็ได้นะ
เสียอารมณ์จริงๆเลยฉันนึกว่าเราสองคนเนี่ยจะได้จูจีกันแต่พี่สาวฉันนั้นกลับมาก่อนกำหนดซะงั้น
เอานะแต่พี่ว่าตอนเนี้ย บีกลับไปห้องบีก่อนดีกว่าเดี๋ยวบุ๋มก็ออกมาเห็นเข้าอ่ะ
ก็ได้ค่ะแต่พี่ต้องไปส่งบีนะคะ
อืมแล้วบุ๋มล่ะ
โหก็ปล่อยเขาไปสิคะช่างเขาเถอะนะ
อ้อนอีกแล้วว่า ก็ได้ ไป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  งั้นพี่ว่าเดี๋ยว พี่กลับก่อนดีกว่านะเดี๋ยวบุ๋มสงสัย
เดี๋ยวก่อนสิพี่อย่าเพิ่งไปอยู่เล่นกับฉันก่อนนะ
มันจะดีเหรอแล้วแล้วบุ๋มล่ะ
ดีสิพี่เนี่ยอารมณ์ฉันยังค้างอยู่เลยเพราะพี่สาวฉันอะดันมาขัดซะก่อน
แต่ว่าเมื่อกี้พี่เพิ่งจะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่เดี๋ยวฉันบิวให้ใหม่ฉันแอบอยู่ใต้เตียงตั้งนานอะคราวนี้ถึงตาฉันบ้างนะพี่
อ่ะก็ได้จ้ะแต่ว่าเร็วๆนะเดี๋ยวบุ๋มเขาจะสงสัยอ่ะ
ได้เลยค่ะ
บี นอนยังจ๊ะ บี ได้ยินพี่ไหม
ฮัลโหล พี่บุ๋มว่าไงคะมีอะไร
บี พี่เคาะประตูตั้งนานไม่ได้ยินเหรอ
อ๋อ พอดี <laughs> บีเข้าห้องน้ำอยู่อะค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
บีเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะทำไมเสียงหายใจแปลกๆ
อ๋อพอดีบีเล่นโยคะอยู่อะค่ะ
เมื่อกี้แกยังบอกอยู่เลยว่าอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
เออ ทีแรกก็อยู่ในห้องน้ำอะค่ะแต่ว่าออกมาเล่นโยคะแล้วอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ขอเข้าไปในห้องหน่อย
ฮะ อะไรนะคะพี่พี่จะเข้ามาในห้องฉันเหรอคะ เออเออเดี๋ยว เดี๋ยวบีไปเปิดประตูให้นะคะพี่บุ๋ม
อุ๊ย ทำไงดีอะ ถ้าบุ๋มเขาไม่เห็นเราสภาพนี้เนี่ยเขาต้องรู้แน่เลยว่าว่าเราสองคนน่ะได้เสียกันน่ะ เอาไงดี
พี่ศักดิ์พี่ไม่ต้องกลัวนะพี่สาวฉันน่ะมันโง่จะตายเดี๋ยวฉันหาวิธีพูดเอง แต่ตอนเนี้ยพี่ต้องไปซ่อนก่อน
หลบไหนอะ
ใต้เตียง ใต้เตียงพี่เข้าไปเลย
ใต้เตียงนะ
เนี่ย แกมัวทำอะไรอยู่เนี่ยฮะเปิดประตูช้าจัง
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเล่นโยคะอยู่อ่ะ
นี่ แกเล่นโยคะชุดนี้เนี่ยนะ
เออเออแล้วแล้วนี่พี่เข้ามาในห้องนอนฉันทำไมฉันกำลังจะนอนแล้วเนี่ย
ทำไมฉันจะเข้าไม่ได้ นี่มันบ้านฉัน แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าแกเป็นแค่ผู้อาศัย
ไม่ต้องย้ำหรอกนะฉันรู้แล้วนะว่าแต่พี่บุ๋มเหอะเข้ามาทำไม
ผัวฉันหายไปไหนก็ไม่รู้อะแกเห็นไหม
ผัวพี่หาย
อืม
แล้วพี่มาตามหาอะไรในห้องฉันเนี่ย
นั่นสิ ผัวฉัน จะเข้ามาทำอะไรในห้องนอนของแก
เออนี่ถ้าพี่ไม่มีอะไรอ่ะพี่ก็ออกไปได้แล้วป่ะฉันง่วงอ่ะฉันจะนอนแล้ว
เดี๋ยว นี่ แกเล่นโยคะอีท่าไหนฮะ เตียงแกเนี่ยถึงได้ยุ่งเหยิงขนาดนี้
ฉันจะเล่นอีท่าไหนมันก็เรื่องของฉันนะพี่พี่ออกไปได้แล้วป่ะ
แน่ใจนะว่าแกเล่นโยคะคนเดียว ไม่ได้เล่นกับผัวฉัน
พี่ พี่หมายความว่าไงอ่ะ
ก็นี่ไง
โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเจ็บเจ็บ
นี่ แกคิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่าแกหลบอยู่ใต้เตียงอะฮะ ฉันบอกให้ออกมาไง
โอ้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 
ออกมา ออกมา ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ย โอ้ยผมใจเย็นก่อน ฟังพี่อธิบายก่อนนะ
แกไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นแหละ
ใจเย็น
พี่บุ๋มพี่รู้ได้ยังไงว่าพี่ศักดิ์อยู่ใต้เตียงอ่ะ
นี่ แกคิดว่าฉันเนี่ยโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ
บุ๋มบุ๋มฟังก่อนนะบุ๋มใจเย็นนะจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยจริงๆแล้วพี่แค่มาช่วยไล่แมลงสาบในห้องบีกันเฉยๆ
ไล่แมลงสาบเหรอ แกสองคนน่ะเป็นแมลงสาบ นี่ เลิกแถได้แล้ว ฉันจับได้ขนาดนี้นะ ฉันรู้ว่าแกสองคนเนี่ยแอบกินกันลับหลังฉัน ไอ้ผัวชั่ว ไอ้น้องเฮงซวย
พี่บุ๋มพี่บุ๋มรู้ได้ยังไงอ่ะ
รู้ได้ไงงั้นเหรอ แกแหกตาดูโทรศัพท์แกสิ
ฉันลืมวางสายเหรอวะ
นี่ ถ้าคิดจะทำเรื่องชั่วๆแบบนี้นะ ก็หัดคิดให้มันรอบคอบหน่อย
บุ๋มพี่ขอโทษ
นี่
พี่บุ๋มฉันขอโทษ
หยุด แกสองคนไม่ต้องมาแตะต้องตัวฉัน แล้วแกสองคนเนี่ยนะ ก็เก็บข้าวของ แล้วออกไปจากบ้านฉันทั้งสองคนเลย
พี่บุ๋มฉันเป็นน้องแท้ๆของพี่นะ
น้องที่ตีท้ายครัวอย่างแกเหรอ ถ้าฉันไม่เห็นว่าแกเป็นน้องนะ ฉันจะประจานให้แกเนี่ยไม่มีที่ยืนในสังคม แต่ก็เอาเหอะ ฉันแค่ไล่แกออกจากบ้านเนี่ย คนที่ไม่เอาการเอางานอย่างแกเนี่ย ก็คงไม่มีที่อยู่แล้ว แค่เนี้ยมันก็สาสมกับที่แกเนี่ยทำกับฉัน
บุ๋มให้โอกาสพี่อีกทีนะพี่สัญญาเลยว่ามันจะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้ว
โอกาสเหรอ โอกาสเนี่ยมันมีไว้สำหรับคนซื่อสัตย์เท่านั้นจ้ะ นี่ขนาดน้องฉันเนี่ยแกยังไม่เว้น ไอ้ผัวไม่รู้จักพอ โลภมาก แกมาทางไหนนะแกก็ไปทางนั้นเลย อ๋อแล้วสมบัติในบ้านหลังเนี้ย มันเป็นเงินฉันซื้อทั้งนั้น แกมาแต่ตัวแกก็ไปแต่ตัวโน่น
โธ่บุ๋ม
นี่ ฉันบอกให้แกสองคนเนี่ยออกไปจากบ้านฉันไง ออกไป
พี่บุ๋ม
ออกไปฉันบอกให้ออกไปไง ไป ไป
บุ๋ม
ไป ผัวเลว